สำหรับตัว Stock Focus วันนี้นะครับ สวัสดีคุณนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ และ Index สัปดาห์ที่แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ครับ
เอ เดี๋ยวนะ
ได้ยินไหมครับ
อ้าวโอเคได้แล้วครับ
ครับผม เซ็ต Index สัปดาห์ที่แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับก็ขานรับรัวตัวการเมืองนะครับที่มีความชัดเจนเกิดขึ้นก็มีสภาเนี่ยมีการโหวตเลือกคุณอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสองแล้วก็ตัว ในหลวงก็มีการโปรดเกล้าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนอกจากเรื่องของการเมืองมีความชัดเจนแล้วเนี่ยตลาดก็ยังได้แรงขับเคลื่อนจาก sentiment ของหุ้นโลกโดยเฉพาะตัวหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าทำสถิติใหม่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้นทำสถิติใหม่ด้วย จากความหวังเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยนะครับโดยตลาดเนี่ยก็ประเมินเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่การประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยน่าจะปรับลดลงได้อีกอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับในช่วงปลายปี สำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสไปต่อครับถึงแม้ว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ยอาจจะเป็นรัฐบาลที่มีอายุสั้นเพียงสี่เดือนตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนที่ให้เสียงสนับสนุนนะครับแต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะอยู่ในตำแหน่งนะครับก็ทำให้ตัวโควต้าในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดึงพวกที่เป็นเทคโนแครตเข้ามาร่วมงานนะครับก็อันนี้เนี่ยน่าจะสร้างความเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งเลยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นนายรัฐมนตรีคนกลางครับที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญ รวมถึงรัฐมนตรีช่วยอย่างเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานกระทรวงการต่างประเทศตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะสร้างความคาดหวังเชิงบวกแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อตลาดได้นะครับ ในแง่ของค่าเงินบาทก็แข็งค่าแตะระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์อันนี้ก็เป็นการแข็งค่าสุดในรอบ ของปีนี้เลยแล้วก็รวมถึงแข็งค่าสุดในรอบเกือบสี่ปีด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องของตัว Fund Flow นะครับ เราเริ่มต้นเข้าสู่เดือนกันยายนเนี่ย ตัว Foreign Fund Flow เนี่ยก็ถือว่าคลิกกลับมาเป็นบวกสัปดาห์ที่แล้วก็ซื้อสุทธิไปเกือบเจ็ดร้อยล้านบาทครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการปรับฐานของตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่า valuation เนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง ตัว forward พี อี แล้วก็ earning yield gap เนี่ยมันค่อนข้างบ่งชี้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวล่าสุดเนี่ยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาวันศุกร์เนี่ยก็ทำให้ตลาดมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐว่าเสี่ยงที่จะ เข้าสู่ภาวะถดถอยได้ถ้ายังอ่อนแอแบบนี้ต่อเนื่องนะครับในสัปดาห์นี้เราก็คงจะต้องติดตามตัวเลขตัวเงินเฟ้อของสหรัฐด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะ mild stagflation ได้ สำหรับแนวรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งสองสามศูนย์ ส่วนแนวต้านประเมินไว้ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ ถึง แปดห้า ถ้าผ่านได้จะมีแนวต้านจิตวิทยาต่อไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุด สำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้เราเลือกเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงการเมืองชัดเจนก็ลุ้นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็การทำงานจากรัฐบาลชุดใหม่นะครับตัวแรกที่แนะนำในสัปดาห์นี้คือตัว BAM ครับก็มองได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาลงนะครับตัวบอนด์ยิวสิบปีของสหรัฐเนี่ยตอนนี้ร่วงมาแต่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นจุดต่ำที่สุดในรอบหกเดือนขณะที่บอนด์ยิวไทยสิบปีของเราเนี่ยก็แต่ระดับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้นๆอันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องของตัวการลงทุนในหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์นะครับตัวนี้เนี่ย เรามองกำไรเนี่ยก็ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งปีแรกนะครับส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยก็บริษัทก็คาดว่าจะ คงเน้นการเก็บหนี้การปรับโครงสร้างแล้วก็การเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้านะครับก็ทำให้ตัว ปีนี้เนี่ยเขาน่าจะเก็บหนี้ได้ที่ตามเป้าหมายก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทก็จะส่งผลให้ตัวนี้เนี่ยทำให้มีการจ่ายเงินปันผลที่ได้ที่ดีนะครับเราก็คาดว่าเงินปันผลในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นก็จะคิดเป็น dividend yield อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ระยะสัปดาห์อยู่ที่ เก้าจุดสอง บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด บาทครับอีกตัวหนึ่งเป็น TASCO นะครับก็เป็นเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับการมีรัฐบาลใหม่น่าจะส่งผล sentiment เชิงบวกแล้วช่วงนี้เราก็จะเห็นภาวะน้ำท่วมก็น่าจะมีการซ่อมแซมมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงด้วยนะครับเป็นหุ้น anti commodity การประเมินมูลค่าหุ้นก็ไม่แพงนะครับ พี อี ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดแปด เท่าส่วนปีหน้าก็จะลดลงต่ำกว่า สิบสอง เท่าครับแล้วก็ตัวนี้มี dividend yield อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง ครับ สำหรับผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่ผ่านมาตัว Mac ให้ผลตอบแทนเป็นบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว พีมามารีนให้ผลตอบแทนเป็นบวก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้ว บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าดีกว่า เซ็ต เซ็ตขึ้นมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ติดตามเรื่องของโผครม.อนุทินหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาผมคิดว่าเท่าที่เราติดตามข่าวเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นที่พอใจของตลาดโดยเฉพาะตัวรัฐมนตรีคนนอกนะครับเพราะว่าก็มีการดึงของ คนที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดนะครับส่วนคดีของคุณทักษิณนะครับจะมีคำตัดสินในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการบังคับคดีว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะครับในวันที่เก้ากันยายนแล้วก็จะมีการประชุม อี ซี บี ในวันที่สิบเอ็ดกันยายนก็ตลาดแล้วก็เราคาดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ สอง เปอร์เซ็นต์ หลังตัวเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับกรอบที่กำหนดไว้นะครับ แล้วเราก็คาดว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็น terminal rate ด้วยสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจ ของไทยในสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยจะออกในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะออกในวันไหนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของสหรัฐ ซึ่งจะมีตัวเลขที่บ่งชี้เกี่ยวกับเงินเฟ้อทั้งในแง่ของตัว ซี พี ไอ แล้วก็ตัว พี พี ไอ สำหรับตัว ซี พี ไอ เนี่ยจะเปิดเผยวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ส่วน พี พี ไอ เปิดเผยวันที่ สิบ กันยายนครับ แล้วก็วันที่ สิบสอง กันยายนจะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเป็นตัวเลขเบื้องต้นในเดือนกันยายนครับ ในฝั่งของญี่ปุ่นจะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง ซึ่งเป็นตัวเลขครั้งสุดท้ายเปิดเผยวันนี้ครับ แล้วก็มีตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนกรกฎาคมเป็นตัวเลขสุดท้ายเปิดเผยวันที่ สิบสอง กันยายน ในฝั่งของจีนเนี่ยจะมีตัวเลขส่งออกนำเข้า แล้วก็ดุลการค้าของจีนเปิดเผยวันนี้นะครับ ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิต แล้วก็ผู้บริโภคของทางจีนเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ สิบ กันยายนครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ